ไปต่อกันที่คุณพัชรีนะครับ จากเพชรบูรณ์นะครับ เรื่องของการปลูกบ้านบนที่ดินสาธารณะนะครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับไปปลูกบ้านเอาไว้เหรอครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นยังไงครับผม
ก็พ่อเขาแบ่งแยกที่ดินให้พี่ให้น้องเขาใช่ไหมแต่ตอนที่ว่าแบ่งเราปลูกไว้ก่อนตั้งนานแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ทางที่ว่านั่นอ่ะเขาว่าเขาแคบเขาออกไม่ได้เขาก็เลยมาขอพ่อทางออกตรงที่เราปลูกบ้านอยู่อะค่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้ เขาก็จะให้เราเข้าไปฟ้องร้องพวกอบตค่ะ ให้เราย้ายบ้านที่ว่าตรงเนี้ยออก แต่เราก็จะขอค่าสินไหมเขา อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เขาไม่ยอมให้แต่เขาบอกว่า
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอถามให้เข้าใจกันก่อนนะ
เขาจะรื้อบ้านค่ะ ค่ะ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 
คุณพัชรินปลูกบ้านอยู่ในที่เอกสารสิทธิ์อะไรครับ
เป็นที่ดินของพ่อเขาอะค่ะ
เป็นโฉนดเป็นนส.3มีหลักฐานไหม
ค่ะมีค่ะเขาไปแบ่งกันแล้วเขาโอนให้กันไปหมดแล้ว
คุณพัชรีตอบที่ผมถามนะตอบที่ถามนะครับไม่ถามไม่ตอบนะ
ค่ะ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  ค่ะ ค่ะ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 
คุณปลูกบ้านอยู่ในที่ดินของพ่อเป็นโฉนดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปลูกบ้านอยู่พ่อยังอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
คุณปลูกบ้านโดยที่พ่อไม่ได้แบ่งสัดส่วนให้คุณแต่ให้คุณปลูกอยู่นะ
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วต่อมามีปัญหากับใครครับ
เขา กับญาติพี่น้องของพ่อเขาค่ะ
กับญาติพ่อญาติพ่อนั้นน่ะเขามีที่ดินติดกันกับพ่อเหรอครับ
ค่ะค่ะ ก็เขามันเป็นแปลงเดียวกันใช่ไหมคะตอนนี้
อ๋อแปลว่าในที่ดินของพ่อนั่นน่ะมีบ้านพ่อมีบ้านคุณที่ปลูกและมีญาติคนอื่นด้วย
พ่อเขาแบ่ง นะ ใช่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 
แล้วญาติที่อยู่นั้นน่ะเขาอาศัยอยู่ในที่ดินของพ่อหรือว่าเขามีแยกโฉนดออกเป็นส่วนตัวหรือว่าอาศัยพ่ออยู่เหมือนกันเหมือนคุณ
ก็ตอนนี้เขาแยกโฉนดไปกันแล้วค่ะ
เขาแยกไปแล้วทีนี้พอแยกไปแล้วเขาได้เป็นโฉนดเป็นสัดส่วนเขาส่วนตัวแต่คุณยังอยู่กับที่ดินของพ่อ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ทีนี้เขา มีปัญหายังไงกับคุณ
คือเขาต้องการจะทางเดินค่ะ ที่ว่าเขาขอพ่อนั่นแหละค่ะ
ขอทางเดิน
เพราะว่าบ้านใช่ใช่
ทีนี้พอเขาขอทางเดินแล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับบ้านคุณ
บ้านเราปลูกไว้ก่อนตรงที่ว่าเขาขอพ่อตรงเป็นทางเดินตรงนั้นเพราะว่าบ้านเราอยู่ติดคันแดนนะคะ
ติดคันแดนแล้ว
เขาจะขอค่ะเขาจะขอทางเดินตรงที่เราปลูกบ้านอยู่ค่ะ
แล้วเขาจะให้เรารื้อออกไปอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
อืมซึ่งเราอยู่ในเขตดินของเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า ก็ถ้าตอบตามนี้ก็คือว่าหนึ่งเราอาศัยอยู่ในที่ดินของพ่อใครก็มาไล่เราออกไปไม่ได้
อ๋อ
เขาไม่มีสิทธิ์มาไล่ส่วนเขาจะใช้ทางผ่านทางอ้างภาระจำยอมไอ้นั้นก็ไม่เป็นไรพ่อ
อ๋อ อ๋อ
เขาจะเดินเข้าเดินออกเขาจะขับรถผ่านได้เราอนุญาตพ่ออนุญาตเขามีสิทธิ์ที่จะเดินผ่านได้
อืม
โดยถ้าเกิน10
ค่ะ
ปีโฉนดเกิน10 ปีก็เป็นภาระจำยอมได้ให้กับเขา
ค่ะ
อืม
แต่ถ้ายังไม่ถึงเราก็ปิดทางได้พ่อก็ปิดทางได้
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
เราอาศัยอยู่ในสิทธิ์ของพ่อเขาไม่มีสิทธิ์มาไล่เราอบตก็ไม่มีสิทธิ์จะมายุ่งเกี่ยวกับเราไม่เกี่ยวเป็นสิทธิส่วนบุคคลใช่ครับ
อ๋อ อื มค่ะค่ะค่ะ
คุณอยู่ไปเถอะครับอยู่โดยสงบถ้าคุณอยู่ในที่ดินของพ่อพ่อคุณเขาก็อยู่
อืม
อืม
ข้างนอกไม่เกี่ยวกันเขาทำอะไรคุณไม่ได้
อ๋อแต่ทางอบตเขาบอกว่าถ้าคุณไม่รื้อเขาบอกว่าเขาจะไปฟ้องร้องอะค่ะ
ใช่ มันมีปัญหาอย่างอื่นไหมเล่าที่ทำถ้าไม่รื้อเขาจะฟ้องเนี่ยคุณอยู่ในที่ดินพ่อหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะที่ว่าเขาฟ้องนี่คือว่าเขาจะเอาทางเดินที่ว่าที่เราปลูกบ้านค่ะเขาจะทำทางเดินผ่านทางนี้ค่ะที่เราปลูกบ้านอยู่ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรถ้าเขาจะฟ้องบอกให้ไปฟ้องเอา
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ไปพิสูจน์
อืม
ค่ะค่ะ
กันดิ ก็หนึ่งคุณปลูกที่คุณปลูกบ้านอยู่ในที่ดินของพ่อแล้วคนข้างที่พ่อจะมาบอกว่าให้คุณรื้อถอนบ้านออกไป
อ๋อ อืม ค่ะค่ะ
อืม
แล้วเขาจะเดินเขาจะใช้ทางแล้วเขาใช้สิทธิ์อะไร
ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ
อืม
มาขับไล่เราเราต่างหากละที่จะต้องฟ้องไล่เขาอะที่จะมาล่วงล้ำก้ำเกินอ่ะใช
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
่
ค่ะค่ะค่ะอันนี้เราก็ไม่รู้อะค่ะ
เขาไม่มีสิทธิ์ผมถึงย้ำนะข้อเท็จจริงต้องปรากฏชัดเจนว่าที่ดินของพ่อคุณปลูกสร้างในที่ดินของพ่อและเพื่อนบ้านจะมาใช้ทางเดินของพ่อแล้วมาไล่ลูกพ่อออกจากที่ดินของพ่อเขาเอาอะไรมาไล่
เออ อ๋อ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ใช
อื่มใช่ใช่
ถ้ามาลุกล้ำก้ำเกินคุณ
โอ้ตอนนี้เราก็
ถ้าลุกล้ำก้ำเกินคุณรบกวนการครอบครองของคุณนะคุณไปฟ้องได้นะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อืม
ข้อหาบุกรุกอ่ะบุกรุก
อ๋อ อ๋
ครับ
อ่ะเขาจะโดนข้อหาบุกรุกเองใช่
อ
ใช่เขาจะโดนเอง
อืมอันนี้เราไม่เคยรู้ค่ะเราก็เห็นเขาพูดมาอย่างนั้นเราก็กลัว
อ้าวถามว่าของคุณไหมล่ะถ้าของคุณแล้วกลัวเรื่องอะไรถ้าไม่ใช่ของคุณของพ่อพ่อให้เราไหมล่ะถ้าให้
อ๋อ
อืม
เราก็อยู่
อ๋อ
ใครจะมารบกวนการครอบครองเราไม่ได้ครับผม
ค่ะค่ะค่ะ อ๋อ ค่ะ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 อ๋อ
โอเคนะคุณพัชรีนะสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับมันเป็นสิทธิ์